ความเป็นเวียดนามนะครับอัตลักษณ์นะครับก็คืออันแรกเลยอยู่ที่ภาษา ก็คือเรายังสื่อสารภาษาเวียดนามอยู่ ถ้าเราสื่อสารภาษาเวียดนามได้ก็ทำให้เรารู้แล้วว่าเราเชื้อสายเวียดนาม เพราะว่าเราก็ยึดมั่นตามคำสอนของลุงโฮเนาะลุงโฮบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะเกิดใน ที่ไหนในโลก แต่คุณก็อย่าลืมว่าในเลือดในกายของคุณก็ยังมีเชื้อเวียดนามอยู่
สมัยก่อนตอนที่พวกผมไปแต่งงานน่ะเสร็จแล้วก็มีลูกส่วนมากก็จะขอให้คนไทยน่ะเขายืนชื่อว่าเป็นพ่อเป็นแม่ให้ลูกเราได้เรียนหนังสือได้มีบัตรประจำตัวได้เป็นคนไทย
ความรู้สึกของความเป็นคนเวียดนามเนี่ยยังอันนี้เข้มข้นอยู่ไหมตอนนี้
มันก็เข้มข้นอยู่นะ แต่ว่าไม่เข้มข้นก็ไม่ใช่
ชื่อจริงนะครับชื่อไทยก็คือนายอัฐพลเรืองสิริโชคนะครับชื่อเวียดนามก็คือวันเวียดไทงนะครับเป็นนามสกุลวันแล้วก็ชื่อว่าเวียดไทงนะครับตัวผมเองนะก็เกิดที่จังหวัดอุดรธานีคุณพ่อคุณแม่ก็เกิดที่ไทยนะส่วนตัวบรรพบุรุษเลยก็คือคุณปู่คุณตาคุณทวดเนี่ยมาจากเวียดนามนะครับ ก็ ทำงานอยู่ที่นั่นก็ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยฝรั่งเศสเขาได้ย้ายให้มาทำงานที่ลาว เพราะว่าตอนนั้นฝรั่งเศสมาปกครองทั้งเวียดนามลาวและกัมพูชาแล้วก็ตั้งเป็นประเทศใหม่ว่าอินโดจีนฝรั่งเศส อยู่ที่นั้นสักพักหนึ่งก็เกิดสงครามโลกครั้งที่2นะครับญี่ปุ่นบุกเข้ายึดครองอินโดจีนฝรั่งเศส เราก็ช่วงนั้นก็ไป ร่วมมือกับญี่ปุ่นโจมตีฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็เลยได้ออกไป พอฝรั่งเศสออกไปเนาะก็นึกว่าญี่ปุ่นจะชนะในที่สุดปรากฏว่าญี่ปุ่นแพ้สงครามเพราะฉะนั้นฝรั่งเศสก็เลยยกทัพกลับมาที่อินโดจีนใหม่ ก็จัดการล้างแค้นเลยเอาคืนกองทัพของเวียดนามของลาวของกัมพูชาตอนนั้นที่ไปเอาใจใส่กับเอาใจออกห่างฝรั่งเศสแล้วไปเข้ากับญี่ปุ่นนะครับก็ปรากฏว่าชุมชนเวียดนามในลาวทั้งหมดต้องทิ้งทรัพย์สมบัติที่ทำไว้นะเพราะอยู่ในลาว50กว่าปีเขาก็ร่ำรวยกันเนาะมีทรัพย์สินเงินทองเขาทิ้งหมดแล้วเขาก็มือเปล่าเลยข้ามแม่น้ำโขงมานั่นแหละก็คือเป็นที่มาของชุมชนเวียดนามปัจจุบัน ที่อยู่ในไทยตอนนี้ที่อยู่ในอีสานตอนนี้นะซึ่งตอนนี้จะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนแล้วนะครับก็ 5-6 รุ่นแล้ว
ส่วนมากตอนนั้นที่คนเวียดนามอพยพมาก็หนีภัยสงครามมาแล้วก็ พอตั้งหลักแหล่งอะไรได้ แล้วก็เตรียมตัวจะเดินทางกลับเวียดนามนะครับตอนนั้นผมรู้สึกว่าจะเหลือสักประมาณ9วันก็จะเดินทางแล้วพอดี อเมริกาทิ้งระเบิดอยู่ภาคเหนือเขาเลยหยุดไว้ตอนนั้นหลังจากฝรั่งเศสแพ้สงครามเวียดนามเขาก็เจรจากันมีเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เวียดนามเหนือก็มีประธานโฮจิมินห์เป็นประธานประเทศเสร็จแล้วทางใต้ก็มีอเมริกาช่วยหนุนหลังคนเวียดนามที่อยู่เมืองไทยก็ส่วนมากก็จะสนับสนุนทางเหนือ สู้กับทางใต้มันก็ทำให้ก็ดูว่าคนเวียดนามที่อยู่ไทยเป็นคอมมิวนิสต์หรือเป็นอะไร อาชีพที่ผมทำนี่ก็คือทางการเขาห้ามเขาจะให้คนเวียดนามนี่ทำพวกอาชีพที่ว่าคนไทยไม่ทำอย่างเสริมสวยหรือว่า ตัดเสื้อผ้าผู้หญิงอะไรนี่เขาไม่ให้ทำให้แต่ตัดเสื้อผ้าผู้ชายนี่ได้ครับ พวกช่างไม้ได้ ช่างกลึงไม่ได้ช่างวิทยุโทรทัศน์อะไรก็ไม่ได้อันนี้ก็หนีเข้ากรุงเทพจริงๆแล้วตอนนั้นเขาไม่ให้ออกจากเขตเราอยากเรียนคือซ่อมโทรทัศน์อะไรนั้นเข้ากรุงเทพเพราะกรุงเทพมันจะเยอะกว่าเลยกลับมาก็แอบทำงานอยู่หลังร้านเขาก็จะรับงานเราก็ทำบนบ้าน
ช่วงนั้นสถานการณ์ระหว่างไทยกับเวียดนามยังไม่ดี เพราะตอนนั้นเพิ่งจบสงครามเวียดนามใหม่ๆ แล้วก็ ไทยเนี่ยยังไป อยู่ฝ่ายเดียวกับอเมริกา เขาก็ไม่ไว้วางใจ ชุมชนเวียดนามที่อีสาน เพราะชุมชนเวียดนามเนี่ยจะสนับสนุนลุงโฮอย่างมาก ก็คือศรัทธาในตัวลุงโฮมากสนับสนุน ซึ่งฝ่ายไทยตอนนั้นจะไม่ชอบลุงโฮ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดมาเนี่ยจึงยังไม่ได้สัญชาติไทยนะ จะได้ใบเกิดแล้วก็ได้บัตรประชาชนแต่เขียนในนั้นว่ายวนอพยพ ในอดีตท่านโฮจิมินห์นะผู้นำของเวียดนาม พอเข้ามาถึงที่กรุงเทพเนาะ เขาก็ไปซ่อนตัวที่วัดเวียดนาม ชื่อวัดโลกานุเคราะห์ เสร็จแล้วเขาค่อยไปที่พิจิตร ไปตั้งฐานที่บ้านแรกคือบ้านดง เสร็จแล้วค่อยๆมาอุดร อุดรก็คือตอนแรกจะเคลื่อนไหวอยู่ในเมืองตรงสถานีรถไฟอ่ะเสร็จแล้วเขาโดนสายลับฝรั่งเศสตามจับก็ทางการไทยเราก็แอบเอาความลับนี้ไปบอกอีก ลุงโฮรู้ตัวก็เลยพาพี่น้องจากในเมืองมาซ่อนตัวที่นี่แหละซ่อนตัวที่บ้านหนองโอนนี่แหละเพื่อที่จะรวบรวมผู้คนไปกู้ชาติจากฝรั่งเศส เมื่อ 20 ปีที่แล้วนี่ลุงโฮเขาก็กลายเป็นคนดังของโลกแล้วเพราะว่าเขาได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคล ดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมของโลก
ผมว่าตอนนี้คนเวียดนามที่อยู่อุดรนี้ก็ไม่คิดว่าไม่ต่ำกว่า 70,000 คน ทางผู้ใหญ่ทางเวียดนามส่วนมากมาเขาก็จะมาเยี่ยมที่อุดรครับเพราะคน คนอุดรก็มีบทบาท ช่วยเหลือทางราชการ แล้วก็ เมื่อมีภัยมีธรรมชาติอะไรก็จะรวบรวมเงินช่วยเหลือ สมาคมก็จะพยายามแบบรักษาวัฒนธรรมของไทยและของเวียดนาม วัฒนธรรมที่สิ่งที่ดีๆ คือรักษาเอาไว้ พวกภาษา พวกอาหารการกินอะไรนี่ ตอนนี้เราก็พยายามรณรงค์ให้ลูกหลานไปเรียนภาษาเวียดนามนะครับ
ของผมนี่ทั้งอาหารไทยอาหารเวียดนามทำได้หมด
อาหารเวียดนามที่ชอบที่สุดที่กินบ่อยที่สุดคืออะไร
ส่วนมากอยากไก่ พะโล้เวียดนามน่ะมันมีข่าตะไคร้ และข้าวหมัก และขาหมูพวกขาหมูเราก็ย่างก่อน ย่างพอมันเหลืองๆแล้วค่อยสับค่อยทำ กับบ่อตายหมายความว่าวัวเผายำอ่ะ กับพวกเมี่ยง กวนแห่งเขาเรียกกวนแห่ง คล้ายๆมันกึ่งอาหารฝรั่งเศส
มีเพลงโปรดไหมคะเพลงอะไรที่ฟัง
เพลงโปรดเหรอ มันก็มีหลายเพลงนะ ส่วนมากนี่คือเพลงโฮจิมินห์นั่น เป็นวีรบุรุษของประเทศ ประธานาธิบดี
เราก็รู้สึกว่าตอนนี้เรามีแม่สองคน ก็คือมีแม่คนไทยมีแม่คนเวียดนามเราก็ต้องมีหน้าที่ดูแลสองท่านนี้ให้ดี ถ้าไปเจอกับฝ่ายเวียดนามเราก็พูดเวียดนามแล้วก็ คุยกับเขาเป็นเวียดนามไปแต่ถ้าเจอไทยเราก็พูดไทยไปเราก็บอกว่าเราเป็นคนสองสัญชาติ เข้าบ้านนี่เราต้องพูดภาษาเวียดนามนะ เพราะว่าที่บ้านนี่คุณปู่คุณตาคุณยายนี่เคร่งมากเพราะเขาบอกว่า พวกเธอนะหลานๆน่ะออกไปนอกบ้าน เธอก็พูดภาษาไทยทั้งวันแล้ว ถ้าเธอเข้ามาในบ้านนี่เธอยังพูดไทยอีกนะก็ภาษาเวียดนามหายแน่นอน เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาเวลาพูดกับปู่ย่าตายายต้องพูดเป็นเวียดนามพูดคำง่ายๆอย่างไปอาบน้ำก็แม่ก็จะบอกว่าดีตำแล้วก็ถ้ากินข้าวก็อันเกิมอะไรเงี้ยถ้าไปนอนก็ดีงูอะไรเงี้ยถ้าสมมติไปเที่ยวก็ดีเจยเพราะนั้นเขาจะปลูกฝังไงเขาจะให้พูด ความเป็นเวียดนามนะครับอัตลักษณ์นะครับก็คืออันแรกเลยอยู่ที่ภาษา ถ้าเราสื่อสารภาษาเวียดนามได้ก็ทำให้เรารู้แล้วว่าเราเชื้อสายเวียดนามเสร็จแล้วอันดับที่2จะมาก็คืออาหารเพราะฉะนั้นเขาจะปลูกฝังให้ลูกหลานกินอาหารเวียดนามหมูยอทุกวันนี้กลายเป็นเอกลักษณ์แล้ว แล้วก็อันดับต่อมาก็คือชุดแต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์เวียดนามคือชุดอ่าวหญ่ายนี่แหละ3อย่างก็คืออัตลักษณ์ที่เป็นบอกความเป็นเวียดนาม พิธีศพของคนเวียดนามนี่ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะอยู่แต่ก็ยัง รักษาความเวียดนามไว้อยู่นะก็คืออัตลักษณ์ของคนเวียดนามก็คือว่ายังไว้ทุกแบบเวียดนามอยู่ก็ใส่ชุดเหมือนเสื้อกระสอบอ่ะแล้วก็ยังโพกผ้าอยู่เสร็จแล้วที่หน้ารูปคนตายในงานศพอ่ะก็ยังมีถ้วยข้าวภาษาเวียดนามเรียกว่าเกิมอุ๊บก็คือจะเป็นถ้วยข้าวสองอันอย่างนี้เนาะมาแปะใส่กันอย่างนี้แล้วก็เอาออกอันหนึ่งมันก็จะเป็นถ้วยข้าวพูนเนาะเสร็จแล้วในถ้วยข้าวนั้นน่ะก็จะปักตะเกียบสองอัน แล้วก็จะมีไข่อยู่ตรงกลางเป็นถ้วยข้าวถ้วยสุดท้ายที่ให้คนตายเดินเอาไปกินกลางทางแล้วก็อยู่หน้ารูปศพก็ยังมีป้ายวิญญาณแบบเวียดนามแล้วก็อยู่ตรงข้างโลงศพก็จะมีต้นไผ่แล้วแขวนคล้ายๆว่าพาสปอร์ตของคนตาย เพราะว่าคนเวียดนามเขาจะถือว่าถ้าสมมุติว่าเราเดินทางไปอีกโลกนึงถ้าเราไม่มีหนังสือเดินทางนี้หรือเรียกว่าพาสปอร์ตเล็กได้เล่นน่ะเราก็จะไปในภพหน้าไม่ได้ มีอย่างหนึ่งที่สำคัญด้วยนะถ้าเป็นแบบเวียดนามเขาจะไม่ใช้พวงหรีดเขาจะใช้คำกลอนคู่แบบเวียดนามเขาจะเรียกว่าเกาโดยซึ่งทุกวันนี้มันก็จะเลือนหายไปเต็มทีแล้ว
คือวัฒนธรรมของประเทศไหนมันก็มีสิ่งที่ดีๆเยอะนะครับก็อยากให้รักษาวัฒนธรรมก็รักษาภาษาเพราะวันข้างหน้าเนี่ย กลุ่มประเทศนี้ก็จะไปมาหาสู่กันผมว่าจะน่าจะสะดวกกว่านี้เยอะ
เราก็ต้องรักษาอัตลักษณ์ของเราไว้หน่อยอย่าให้มันกลืนหายไปหมดก็หมายถึงว่าเราปรับตัวนะปรับตัวความเป็นเวียดนามให้มันเข้ากับทางไทย ส่วนอาหารเวียดนามเดี๋ยวนี้เห็นภาพชัดเลยเพราะอาหารเวียดนามในไทยเดี๋ยวนี้มันเข้ากับลิ้นคนไทยแล้ว คนไทยชอบทานนะโดยเฉพาะแหนมเนืองนะแหนมเนืองนี่เป็นอาหารพระราชวังนะเสร็จแล้วผมสังเกตเห็นว่าตอนนี้ทางการไทยเราหน่อยก็ส่งเสริมความเป็นเวียดนามเยอะนะอย่างผมเห็นชัดเลยคือประเพณีปีใหม่เวียดนาม ที่เขาเรียกว่างานเทศกาลเตสนะแต่ก่อนเราก็จัดกันแต่ในชุมชนเราเล็กๆเนาะ เดี๋ยวนี้ทางเทศบาล หมายถึงว่าทางจังหวัดหลายจังหวัดเทศบาลนครหลายจังหวัดในอีสานนี่อย่างขอนแก่นอย่างหนองคายอุดรสกลนครมุกดาหารนครพนมเขาก็เอางานเทศกาลเตสปีใหม่เวียดนามมาจัดกันกลางเมืองเลย อัตลักษณ์เวียดนามไม่หายแต่มันก็จะปรับเป็นไทยไง